คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวง
ของคนเกิดวันศุกร์
หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับดูซิพลังงานจักรวาลนะจะบอกอะไรกับคุณไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความหนักหน่วงนะครับเป็นเรื่องของการเตรียมตัวนะแล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่คุณเตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับพลังงานจักรวาลบ่งบอกถึงว่าในห้วงช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะคิดมากมีความเครียดสะสมหลายๆอย่างที่มันมาแบกรับเรื่องหลายๆอย่างนะเข้ามานะแล้วเนี่ยปรับจิตปรับใจตัวคุณให้ดีเพื่อที่จะตั้งรับกับสิ่งที่เข้ามานะครับตั้งรับกับโอกาสตั้งรับกับสิ่งดีที่เข้าหาตัวคุณนะครับอ่ะดูซิว่าห่วงช่วงนี้นะครับจะมีงานเข้ามาไหมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของครอบครัวนะครับมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาแต่ขึ้นอยู่กับการพิสูจน์นะในเรื่องของศักยภาพความสามารถบางอย่างที่คุณมีนะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความสามารถความรู้เนี่ยคุณสามารถทำได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าต้องทำให้เต็มที่สุดความสามารถแล้วก็ต้องทบทวนแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากข้อบกพร่องต่างๆในเรื่องของการเตรียมตัวนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของคำแนะนำดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของการหางานดูซิ คำแนะนำอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของห้าถ้วยนะครับเอ่อเป็นในเรื่องของพลังงานที่ คิดบวกนะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันมีแต่ความคิดลบคิดมากและบางสิ่งบางอย่างเป็นโอกาสที่มันเข้ามาแบบไวๆนะเข้ามาแบบที่คุณไม่รู้ตัวดังนั้นมันต้องเตรียมความพร้อมให้ดีแล้วก็รวมไปถึงการคิดบวกคิดในทิศทางที่ดีด้วยเพื่อจะทำให้ใจเนี่ยเปิดกว้างใจเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นในการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างจะได้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นห้าไม้นะครับเอ่อมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องมีการจัดการในเรื่องของปัญหาต่างๆด้วยความเข้มแข็งนะครับเอ่อด้วยการที่ต้องสู้ต่อทำต่อไพ่ขึ้นฉันต้องสู้คนเนี่ยเออต้องสู้หน่อยนะในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถคุณมีศักยภาพดีอยู่แล้วมีความสามารถดีอยู่แล้วต้องภูมิใจในสิ่งที่ตนเองมีนะครับเพื่อที่จะ ต่อสู้และก็ทำอย่างเต็มที่ได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรไพ่พักใจไพ่ขึ้นในเรื่องของการทบทวนนะแล้วก็การเสริมเติมแต่งในเรื่องความรู้ความสามารถต่างๆที่คุณเองยังมีอยู่แล้วแล้วก็ใส่ใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับเรื่องของความรู้เฉพาะต่างๆไพ่ขึ้นเป็นถ่ายรูปเนื้อพยาบาลเนี่ยเห็นพลังงานของการที่คุณเตรียมพร้อมกับศักยภาพที่คุณต้องเสริมเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะสร้างโอกาสนะอย่างเช่นในสถานที่ทำงานที่คุณกำลังจะไปทำเนี่ยมีในเรื่องของการที่ต้องการเรื่องของภาษาเรื่องของความรู้เฉพาะบางอย่างคุณต้องไปเรียนเสริมเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เกิดความเก่งมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะถูกเลือกได้มีเปอร์เซ็นต์ได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นที่ตุ๊กตาต้องใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าไพ่จะเจออะไรบ้าง ไพ่เตือนนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเหนี่ยวรั้งนะครับ มันเป็นเรื่องของความทุกข์ภายในจิตใจนะครับ มันเป็นพลังงานของการย้ำเตือนที่เป็นมาในส่วนในเรื่องของพลังงานจักรวาลด้วยที่มันหนักนะ มีแต่ความหนักทางจิตใจ แล้วก็ยึดติดในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ ยึดติดในเรื่องของสิ่งที่มันเคยผิดพลาดมาก่อนนะ มันทำให้ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ เรื่องของการกระทำมันเกิดการเหนี่ยวรั้งนะ ไม่ให้ไปในสู่ที่คุณเนี่ยต้องการหรือความสำเร็จนั่นเองนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความสมดุลต้องปรับสมดุลนะ ในเรื่องของความรู้ความสามารถ ในเรื่องของความทุกข์นะครับ ในเรื่องของจิตใจต้องมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันหมุนเวียนไปได้ด้วยดีนะ โอกาสมีเข้ามาแล้วคุณต้องปรับใจให้เท่าทันกับโอกาสที่เข้ามาจะได้ทำอย่างเต็มที่นะครับ ไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระถังซัมจั๋งสื่อพลังงานของการที่มันต้องฝ่าฟันต่อสู้นะครับ กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ และคุณเองก็ทำได้ดีนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณต้องสร้างขวัญและพลังใจที่ดีด้วยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระศิวลีนะครับ เราสามารถไปขอพรกับพระศิวลีได้นะ เพื่อที่จะปราศจากในเรื่องอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยที่มีโอกาสจะเข้ามา และทำให้คุณพ้นในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนานาได้ด้วยเช่นกันนะครับ พระวิญญาณพินิหารว่าอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในห่วงช่วงเนี้ยนะครับ ให้เราทำบุญนะเกี่ยวกับโลงศพนะครับ แล้วก็ขัดพระเช็ดพระที่วัดหรือที่บ้านก็ได้ เพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณเนี่ยมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยสมหวังมากยิ่งขึ้นในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับ ดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ที่เป็นพระแม่กาลีนะอืมเป็นพลังงานที่บ่งบอกนะครับ ในเรื่องของความสำเร็จได้นะเออเป็นพลังงานที่บ่งบอกในการต่อสู้นะครับ ในการเผชิญหน้าความเป็นจริงนะการที่ไม่กลัวเกรงนะกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ พลังงานค่อนข้างดีนะพลังงานขึ้นเป็นพลังงานแห่งศักตินะครับ พลังงานแห่งศักติพลังงานของพลังงานจักรวาลนะดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับหรือคือเรื่องของความสำเร็จเนี่ยแหละแต่ว่าไอ้สิ่งที่จะได้รับความสำเร็จเนี่ย เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะพิสูจน์ตัวของคุณก่อนนะพิสูจน์ใจตัวคุณก่อน คุณต้องทำก่อนลงมือทำอย่างเต็มที่ก่อน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความสำเร็จมันจะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพลังงานของพระแม่กาลีเนี่ยคือเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าคุณต้องมีความศรัทธา เพียงแค่คุณต้องมีพลังงานที่ดีก่อนนะครับอ่ะมาดูซิว่าแนวงานช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมเติมแต่งนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่จัดการแก้ไขปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะครับ ไม่ต้องไปหวังพึ่งใครมากนักในช่วงช่วงนี้ แต่ก็ทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ในเรื่องงานต่างๆอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างที่เข้ามา ก็ต้องค่อยๆนะ ค่อยๆปรับปรุง ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆจัดการในเรื่องต่างๆให้มันเหมาะให้มันสมก็แล้วกัน มันจะได้ทำได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูซิว่าในช่วงช่วงนี้นะครับ ถ้าหากใครอยากจะทำงานเสริมนะ หรือว่าหาจ็อบเล็กๆเสริมเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างอาดูซิไพ่แนะนำอย่างไรนะในเรื่องของงานเสริมธุรกิจเสริมนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับครอบครัวนะมีโอกาสที่อ่ามีโอกาสสูงนะโอกาสสูงแล้วกันบางคนก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ว่าหากใครมีในเรื่องของธุรกิจเสริมของที่บ้านอาจจะไปช่วยเหลือคนกับคนที่บ้านในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันกับคนในครอบครัวอันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะได้สานต่อทำต่อเป็นธุรกิจที่คุณไม่จำเป็นต้องออกจากงานก็ได้นะแต่เป็นการที่คุณได้ไปทำในเวลาที่อ่าเป็นวันหยุดอ่าเป็นวันที่คุณว่างแล้วก็ไปช่วยเหลือคนในครอบครัวแล้วก็ทำให้มันเป็นงานเสริมธุรกิจเสริมของคุณได้ด้วยนะครับในช่วงนี้นะอย่างต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเกี่ยวกับวัดวาอารามนะครับเอ่อเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลต่างๆอันนี้ก็มีโอกาสที่จะอ่าไปแตะเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะเพื่อที่จะอ่าได้เรื่องของการที่สร้างทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วสร้างช่องทางให้ตัวคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของอาหารการกินนะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกินร้านอาหารร้านคาเฟนะหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับของกิน ทั้งหมดทั้งมวลนะก็มีโอกาสได้เปิดร้านอ่าหุ้นส่วนร้านอาหารต่างๆกับเพื่อนฝูงของคุณก็ได้นะหรือว่าคนที่คุณรู้จักแล้วเขาชักชวนนะชักนำหรือมีการรวมตัวกันแล้วก็มีการทำในเรื่องของธุรกิจร่วมกันอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องออกจากงานก็ได้ด้วยเช่นกันแต่เป็นการร่วมหุ้นส่วนนะครับก็จะช่วยได้ในเรื่องของการเสริมในเรื่องของงานเสริมในห่วงช่วงนี้ของคุณเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอย่างไรบ้างในเรื่องของงานในห้องช่วงนี้นะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นไปในเรื่องของสี่เหรียญนะครับในเรื่องของการ ทำหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนมันต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำของตัวคุณมากเลยทีเดียวนะสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคือเป็นเรื่องของการที่มันต้องเฝ้าดูนะมันต้องเฝ้าดูในเรื่องของความสำเร็จเฝ้าดูในเรื่องของการเตรียมตัวนะในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องอ่าใช้เวลานะใช้เวลาที่จะดูความสำเร็จดูความเปลี่ยนแปลงนะถึงการกระทำที่คุณทำไปแล้วและมันเกิดความก้าวหน้ามันเกิดสิ่งเปลี่ยนแปลงตามการกระทำของตัวคุณนะตามกาลเวลามันไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดนะครับแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องมีการเตรียมความพร้อมให้ดีอย่างที่สองต่อมาไปขึ้นในเรื่องของเจ็ดไม้นะครับก็ต้อง ออกจากจุดเดิมๆออกจากจุดเดิมไม่ใช่ออกจากงานนะแต่เป็นเรื่องของที่เรา ต่อสู้กับความกลัวของตัวเองนะครับบางอย่างที่มันรู้สึกไม่กล้านะบางอย่างที่ไม่รู้สึกที่จะแบบอยากจะให้มันเกิดความก้าวหน้ามากขึ้นแต่คุณไม่กล้าจะแสดงความเป็นศักยภาพของตัวคุณออกไปให้หัวหน้างานเห็นให้คนรอบข้างเห็นเนี่ยเราต้องเริ่มที่จะแสดงพลังงานออกไปแล้วนะไปขึ้นไปในเรื่องของแม่กาลีด้วยนะครับเราต้องแสดงออกมานะแสดงศักยภาพต่างๆที่มันมีในตัวของคุณแล้วก็พิสูจน์ในเรื่องของความรู้ความสามารถทำให้มันส่งผลในเรื่องของความก้าวหน้าได้ด้วยนะแล้วก็ได้รับความเชื่อใจนะได้รับความนับถือกับคนรอบข้างกับหัวหน้างานกับหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงานได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิไพ่พักใจว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ต้องปรับใจตัวคุณให้ดีนั่นแหละนะบางทีมันเครียดมันคิดมากเกินไปนะครับก็อาจจะต้องหาคนคุยบ้างนะหาเพื่อนคุยหาคนให้คำปรึกษาเพื่อจะไม่ให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันทุกข์นะไม่สบายใจแล้วก็มันคิดลบกับตัวเองจนเกินไปเพราะว่าคุณต้องมั่นมันต้องเกิดจากความมั่นใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานช่วงนี้นะครับ จะเป็นจังหวะที่ดีหรือไม่นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าความที่ต้องเตรียมตัว <laughs> ไพ่ขึ้นเป็นเรือกระดาษเนี่ยมันจะมีการเตรียมตัวให้ดีนะ เป็นการเตรียมความพร้อมให้มากกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงล่ะ อืม ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่มัน อ่า ต้อง ต้องชัดเจนจริงๆนะ เพราะไพ่ขึ้นความชัดเจนมันยังมีมาไม่ค่อยได้มากนักนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันแยกทางนะ ในการที่เรา อ่า เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายในช่วงนี้จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันยังไม่พร้อมนะ ยังไม่พร้อมขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมเป็นอนาคตมากกว่า ต้องเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวให้ดีนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงช่วงนี้มันมีโอกาสจะผิดพลาดค่อนข้างสูง แล้วก็ในเรื่องของงานเดิมที่คุณทำอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่เป็นขั้นสุดนะครับ ยังสามารถไปได้ต่อไม่ได้เกิดปัญหาขนาดนั้นนะครับ ก็ยังไม่ ยังไม่ต้องไป อ่า เปลี่ยนณตอนนี้ แต่ก็สามารถที่จะวางแผนที่จะเปลี่ยนในอนาคตได้ด้วยนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของการงานในห้องช่วงนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ โชคนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเป็นในเรื่องของการที่คุณเองต้อง อ่า สะสมในเรื่องของพลังงานในจิตใจที่ดีนะ ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของพลังงานจิตใจนะครับ ไพ่ขึ้นโชคเนี่ยหมายถึงเรื่องของพลังงานที่มัน เอ่อ ต้องพึ่งในเรื่องของการเสี่ยงนะ เสี่ยงที่จะทำ ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดการพิสูจน์นะ ในการทำของตัวเองและให้คนอื่นได้เห็นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วคุณเนี่ยมีความเก่งนะฮะ มีความรู้ความสามารถนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะ แล้วเนี่ยสิ่งที่มันมาเชื่อมโยงกันนะ เรื่องการที่มันพิสูจน์ออกไปแล้วเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วเขาก็ให้ความเมตตาและมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มากยิ่งขึ้นในอนาคตได้ด้วยนะครับ ไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะ ไพ่ขึ้นปีกุลนะ การที่มองโลกในแง่ดีบ้างในห้องช่วงนี้เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อเสริมพลังงาน นี่พลังงานของจักรวาลที่เป็นพระแม่กาลีเนี่ย ก็จะทำให้มันส่งถึงนะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะ พลังงานของจักรวาล พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือว่าในช่วงนี้คุณสามารถที่จะขอพรกับพระแม่กาลีได้ เพราะไพ่ขึ้นมาแล้วนะ พลังงานแห่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของพระแม่กาลีเพื่อจะหนุนนำนะ แต่ต้องเริ่มต้นจากความคิดที่ดีก่อนนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าววิรุฬหกนะครับ เป็นเจ้าแห่งครุฑนะ เราสามารถไหว้เสริมในเรื่องของพญาครุฑได้ หรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับราชการนะ ราชการเนี่ยก็สามารถขอพรนะ ทั้งท้าววิรุฬหกหรือว่าพญาครุฑได้เลย เพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของงานของคุณให้เกิดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เร็ววันได้เร็วไวมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาพิธีหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นว่าในการเสริมดวงในห้องช่วงนี้เพื่อเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณเนี่ยให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยไปทำบุญกับคนยากไร้ แล้วก็ทำบุญกับโรงพยาบาลเพื่อเสริมดวงให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงนะ มีความเข้มแข็งนะ และจะทำให้มันหนุนนำนะชีวิตของตัวคุณดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณนะครับไพ่ขึ้นอันตรายนะอืมมันเป็นในเรื่องของพลังงานที่คุณเองต้องย้ำเตือนตัวเองนะครับมันเป็นพลังงานของการที่มันเรียนรู้กับเรื่องในอดีตที่มันผ่านมานะครับในเรื่องของธุรกิจในห้องช่วงนี้มันเป็นเหมือนคุณต้องปลงนะเออไพ่คืออันตรายคือการปลงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นต้องอยู่ดับไปนะพลังงานจักรวาลกำลังจะบอกในเรื่องของการเตือนนะครับเตือนในเรื่องของสิ่งที่ต้องทำต้องมีสตินะครับในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเผลอเรอเรื่องต่างๆทุกอย่างอาจจะมาไวนะมาไวมากนะครับในเรื่องโอกาสต่างๆแต่ก็ไอ้ความมาไวทำให้คุณเผลอเรอแล้วก็ทำให้เกิดเผลอพลั้งนะครับทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของธุรกิจได้นะครับอันนี้พลังงานจักรวาลกำลังจะย้ำเตือนมากกว่านะครับแล้วก็หากคุณทำในสิ่งทิศทางที่ดีเนี่ย สิ่งที่มันเกิดร้ายๆเนี่ยมันก็จะลดหายลงไปได้นะครับอ่ะมาดูซิว่าธุรกิจช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการตัดสินใจมีเรื่องมาตัดสินใจนะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะมันเป็นความที่คุณเองต้อง คิดเยอะๆไตร่ตรองให้มากๆกับในเรื่องของธุรกิจในห้องช่วงนี้นะครับต้องชั่งใจนะครับต้องชั่งให้ดีนะในเรื่องของสิ่งต่างๆดูซิว่ามันมีผลเสียผลร้ายอะไรไหมนะกับสิ่งที่มันเข้ามาอย่าเพิ่งตัดสินใจโดยทันทีเลยนำมาปุ๊บตัดสินใจปั๊บเลยเนี่ยบางทีมันตัดสินใจผิดพลาดได้ดังนั้นก็ต้องมีความรอบคอบนิดหนึ่งในเรื่องของธุรกิจในการตัดสินใจต่างๆในห่วงช่วงนี้นะครับก็จะไม่ให้เกิดเรื่องที่มันร้ายๆตามมานะครับอ่ะมาดูซิว่าสำหรับคนที่จะทำธุรกิจเสริมนะครับงานเสริมในช่วงนี้นะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างดูซิ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ โอ้โฮ ขึ้นมาเป็นพระเลยนะเออหนีบวชดีกว่าเนาะ <chuckles> อาไพ่ขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับ พุทธๆนิดหนึ่งอาเป็นในเรื่องของสังฆทานก็ได้นะอาหรือว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับความเชื่อนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับสายมูทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ช่วยได้หรือเป็นในรูปแบบที่ให้คำปรึกษากับคนให้คำปรึกษาเรื่องธุรกิจกับเพื่อนๆของเรานะครับเป็นเรื่องหุ้นส่วนของเราก็ได้เพื่อที่จะได้รับความเชื่อใจแล้วก็เหมือนได้รับคำชักนำทำธุรกิจที่คนที่คุณไปช่วยเหลือนั่นแหละเขาจะให้คุณได้ธุรกิจใหม่ๆนะเป็นช่องทางที่เปิดมากขึ้นเมื่อคุณมีการช่วยเหลือผู้ผู้อื่นก่อนนะครับอะต่อมานะครับไปที่ในเรื่องของมวยนะเฉิดฉายเลยนะอาคือในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับอ่าการออกกำลังกายนะเกี่ยวกับการกีฬาต่างๆนะครับเอ่อรวมไปถึงเรื่องของอ่าวงการมวยก็ได้นะก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ สิ่งที่มันเป็น กีฬาทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็สามารถที่จะดำเนินต่อได้ในเรื่องของธุรกิจตรงนี้แล้วก็ไปได้ค่อนข้างปังเหมือนกันนะครับต่อมานะครับให้ขึ้นในเรื่องของอ่าการขายความคิดขายไอเดียต่างๆนะเป็นการที่ให้คำปรึกษาหรือไอเดียต่างๆทำให้มันเป็นในเรื่องของได้ค่าจ้างทดแทนบางอย่างที่คุณไปนำเสนอในเรื่องของแนวคิดนะครับความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะมันจะทำให้เกิดในเรื่องของการต่อยอดแล้วก็คุณได้รับผลกำไรกับที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรกลับมาแต่มาในเรื่องของความคิดของคุณเองนะครับก็เป็นเรื่องของธุรกิจเล็กๆที่สามารถจะทำได้และมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับในเรื่องของธุรกิจไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้าง ในเรื่องของธุรกิจนะครับ เอ่อ แนะนำอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นห้าเหรียญนะ มันเป็นเรื่องของการทบทวนเรื่องเก่าๆเดิมๆให้ดีนะครับ ในเรื่องของความผิดพลาดนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ทำมา มันไม่ได้หมายว่ามันไม่ดี แต่เป็นเรื่องของการที่คุณทบทวนแล้วมีการสร้างต่อทำต่อทำใหม่ให้มันดีขึ้นมากกว่านะครับ อย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเรียนรู้นะ ไพ่ขึ้นเป็น อ่า เจ้าหญิงถือดาบนะครับ สิ่งที่เรายอมรับในสิ่งที่เป็นนะ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เอ่อ ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปเนี่ย มันคุณเรียนรู้แล้วก็สร้างมันให้ดีนะ นั่นเป็นเรื่อง ในเรื่องของอดีตมาแล้วเนี่ย มันเป็นการทำต่อในปัจจุบันให้ดีที่สุดมากกว่า เพื่อจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะ จากการที่คุณตื่นรู้ในการกระทำของตัวเอง แล้วก็ในเรื่องธุรกิจต่างๆ มันก็ยังมีหนทางที่จะให้เกิดความสำเร็จได้อยู่เช่นกันนะครับ ไพ่พักใจขึ้นอย่างไรบ้างดูซิ อืม ไพ่ขึ้นในเรื่องของ อ่า การกระทำดูถึงเรื่องความสามารถความรู้ของคุณต่างๆนะ การที่ อ่า บ่งบอกกับลูกน้อง บ่งบอกกับคนรอบข้างหุ้นส่วนของคุณเนี่ย และมีการจัดการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องวางแผนนะ อาจจะต้องวางแผนให้ดีในเรื่องของอนาคตว่า เออ จะทำยังไง และปัจจุบันเราสามารถทำอะไรได้บ้าง มันขึ้นอยู่กับความใส่ใจนะ ไพ่ความหลงใหลคือมันต้องใส่ใจในสิ่งที่ทำในปัจจุบันให้ดี ไม่งั้นเนี่ย ในสิ่งที่คุณละเลยมันทำให้มันเกิดความผิดพลาด แล้วก็สิ่งที่มันเข้ามาทำให้คุณเนี่ยพลาดบางสิ่งบางอย่างไป เพราะไพ่ขึ้นว่ามันก็เริ่มอันตรายแล้วนะ ในเรื่องของการที่ต้องเร่งจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของไพ่เตือนนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของศิโรราบนะครับ เป็น เป็นในเรื่องของการที่เสือที่หมอบกับเรานะ เออ สามารถเกาคอเสือได้เลยนะ คือมันเป็นในเรื่องของการที่คุณเองก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อจะสยบเสือนะ สยบปัญหาต่างๆ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะ ถึงแม้ว่าจะมีความเครียดนะ <chuckles> วาสนาคือมันมีแต่ความเครียดนะ แต่ว่าต้องใส่ใจนะ แล้วต้อง ต้องดูให้ดีในเรื่องของการสร้างสติ เพราะว่าความที่เป็นอันตรายมันมาเยอะนะ ความอันตรายมาเยอะแต่คุณสามารถจัดการมันไปได้ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว แต่ก็อย่าประมาทก็เพียงพอนะครับ ต่อมาไพ่คืออิสรภาพเนี่ยมันสามารถจัดการได้นะ แล้วก็สามารถที่จะคว้าโอกาสที่บังเกิดขึ้นได้เร็ว แล้วก็ได้อย่างที่คุณปรารถนาได้ด้วยนะครับ ไพ่สิทธิอริยะขึ้นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเศรษฐีนวโกฏนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เหมือนในห้องช่วงเนี้ย ถ้าหากคุณเป็นคนที่ช่วยชอบช่วยเหลือคนเนี่ย เออ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่ยิ่งช่วยคนยิ่งมีคนมาช่วยคุณเนี่ย มันเหมือนแบบเป็นคล้ายๆคุณทำดีแล้วมีสิ่งดีๆตอบเข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะ แล้วในห้องช่วงเนี้ยมันเหมือนคุณต้องเป็นผู้ให้ก่อนเพื่อจะจะเป็นผู้รับในเวลาถัดมานะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระรามนะ ต้องมีความตั้งมั่นนะ ตั้งใจนะ แล้วก็มีความรับผิดชอบในสิ่งที่เป็น ในเรื่องต่างๆที่มันเป็นอุปสรรค ในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะค่อยๆเกิดความสำเร็จในการที่คุณตั้งใจทำนั่นเอง ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเสริมดวงในการไป อ่าปิดทองพระพุทธรูปนะตามวัดวาอารามต่างๆนะไปสามวัดเจ็ดวัดเก้าวัดได้เลยนะเพื่อเสริมดวงให้ในเรื่องของธุรกิจดียิ่งขึ้นนะรวมไปถึงการที่อ่ะทำอยู่กับบ้านก็ได้ไหว้พระสวดมนต์นะนั่งสมาธิเพื่อเสริมพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีมีพลังใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้คุณเนี่ยมีสติในการขจัดปัญหาแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ